ยี่สิบ ข้อคิดจากหนังสือ วิธีเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่หาเงินเก่งที่สุดนะครับ หนึ่ง เงินอาจซื้อความสุขไม่ได้ แต่ความยากจนซื้ออะไรไม่ได้สักอย่าง สอง อย่ามีแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวที่คุณจะกังขาว่าจะทำสิ่งที่ทำอยู่ไม่สำเร็จ สาม จงบอกตัวเองนะครับว่าเรายอดเยี่ยมและสร้างขีดจำกัดให้ตัวเองได้ สี่ อย่าให้ใครมาบอกว่าคุณทำอะไรไม่ได้ จงเดินหน้าต่อไป แล้วเอาความสำเร็จมาพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมันผิด ห้า อย่าทนในชีวิตแบบที่คุณไม่ต้องการ คุณชอบชีวิตแบบไหนจงสร้างมันขึ้นมา หก คนที่หาเงินเก่งมีสามข้อที่มีเหมือนกันคือ ความฉลาด ความกล้า ความขยัน เจ็ด ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรจงเปลี่ยนทัศนคติต่อสิ่งนั้น อย่าคิดว่ามันยาก จงคิดว่ามันง่าย แปด คุณไม่สามารถทำทุกอย่างในโลกได้อย่างยอดเยี่ยม แต่คุณสามารถทำบางอย่างได้ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก เก้า อะไรที่คุณทำแล้วมีความสุขกับมันเมื่อคุณทำให้นานพอและดีพอเดี๋ยวเงินมันจะตามมาเอง สิบ จงทำเงินเหมือนคุณกำลังถังแตก แล้วคุณจะรู้ว่าคุณทำงานได้หนักและรวยได้เร็วกว่าที่คุณคิด สิบเอ็ด จงเพิ่มรายได้ของคุณ ให้คุณสามารถใช้ชีวิตแบบที่คุณต้องการ ไม่ใช่ลดความต้องการของคุณให้เท่ากับรายได้ของคุณ สิบสอง คนที่ประสบความสำเร็จไม่เคยคิดว่าตัวเองนั้นดีที่สุดแล้ว แต่จะพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตพวกเขาจึงไม่เคยย่ำอยู่กับที่ และประสบความสำเร็จเรื่อยๆ สิบสาม ความกลัวเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเอง เมื่อคุณสร้างมันได้ คุณก็ทำลายมันได้เช่นกัน สิบสี่ จงคิดให้ต่าง สิ่งที่คนบอกว่ามันบ้า แปลกประหลาดหรือเพี้ยน เพราะมันคือสิ่งที่ยังไม่มีใครทำในโลกนี้ และทุกคนจะสนใจมัน สิบห้า เงินส่วนใหญ่ในโลกนี้เป็นของคนที่ทำงานหนักอย่างฉลาด เพราะนั่นคือคนกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ต้องการไปแย่งเงินของคนกลุ่ม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำงานอย่างหนักและไม่ฉลาด สิบหก จำไว้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่คุณแค่มีเวลา แต่คุณต้องใช้เวลานั้นเปลี่ยนตัวคุณและชีวิตของคุณให้มากที่สุดด้วย สิบเจ็ด วินัยอาจเป็นเรื่องยากแต่ยิ่งคุณมีวินัยมากเท่าไหร่ ชีวิตคุณก็จะยิ่งง่ายขึ้นมากเท่านั้น สิบแปด จงมีความสุขกับการหาเงิน จงหาเงินที่ทำให้คุณมีความสุข แล้วคุณจะเป็นคนยุ่ง ทำงานหนัก และบ้าเงินที่น่าอิจฉาที่สุดในโลก สิบเก้า คนหาเงินเก่งใช้เงินในการลงทุนกับ สี่ สิ่งต่อไปนี้ ลงทุนกับความสุข ลงทุนในตัวเอง ลงทุนในธุรกิจ และลงทุนกับการลงทุนอื่นๆ เช่น หุ้นตราสารหนี้หุ้นกู้ หรืออสังหาริมทรัพย์ และก็ข้อสุดท้าย ยี่สิบ เลือกคบคนที่จะดึงชีวิตคุณให้สูงขึ้น ขอบคุณข้อคิดดีๆนะครับ จากหนังสือ วิธีเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่หาเงินเก่งที่สุดในโลก ใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ไปหาซื้อได้เลยตามช่องทางออนไลน์ และหน้าร้านหนังสือได้ทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณครับ